เบ็ด500ไปเลย ถ้าเข้าก็คุ้มอ่ะ สภาพนะครับผม <laughs> โอ้โห สวยได้500คนดู โอเคนะครับผมฟรีเกมมาอีกแล้วนะครับผมมาดูลัคกี้นะครับผมมาดู โอเค 2,500 เบบี โอ้ย คูณร้อยไม่เข้าเลยเหรอ โอ้โห 2,500 มา อยากได้คูณร้อยอ่ะ 250ทำให้เข็มเพิ่มได้ปะ
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะคนดูนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมเจาะลูกโป่งนั่นเองนะครับผมมาดูนะฮะก็มาดูนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมมาดูนะฮะ มา แต่ก่อนที่จะไปเล่นกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคนดูนะครับผมมา ไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผม เบ็ดร้อย มา โอเคนะครับผม เอาแล้วนะครับผม เอาแล้วนะครับคูณ50ชิวๆไปนะครับผมมาดู มา500นะครับผม โอเค โอเคสวย500นะครับผมมาดู มาอีกแล้วนะครับผมมาดูเรื่อยๆนะครับผมคูณ30 3,000โอ้โหสวย ออโต้แล้วกันนะฮะ มา ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม โอ้โห มาฟรีเกมนะครับผมมาดู โอ้โห มาเจาะลูกโป่งงานวัดแค่นั้นแหละนะครับผม โอ้โหไม่เข้าเลย ไม่โดนเลย โอเคนะครับผมได้คูณ1นะฮะ คูณ2สวย คูณ100ไม่โดนอีกนิดเดียว มาชิวๆครับผม50 บาทนะครับผมท่านผู้ชม มายังไงท่านผู้ชม เอาแล้วโบ๊ะบะกันไปนะครับผม โอ้โห50 บาทเองเหรอ มาชิวไปครับผม ชิวไปครับผม โบบะกันไปอีกรอบนะครับผมมาดูนะฮะเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับผมเพราะว่าโอ้โหพี่เกมมาอีกแล้วนะครับผมเพราะว่าเล่นครั้งแรกนะครับผมมาดูนะฮะ ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่ก็ฝากกระทืบไลค์ให้ด้วยนะครับผม ไม่เข้าเลยอ่ะผมว่าต้องปัดเองแล้วแหละนะครับผม ต้องกดเองแล้วนะฮะ มา ที่แรกกำไร 3,000 เบ็ดเพิ่มดีปะเบ็ด500ไปเลย ถ้าเข้าก็คุ้มอ่ะ อือหือ สภาพนะครับผม <laughs> โอ้โห สวยได้500คนดู โอเคนะครับผมฟรีเกมมาอีกแล้วนะครับผมคนดู lucky นะครับผมคนดู โอเค 2,500 baby โอ้โห กูร้อยไม่เข้าเลยเหรอ โอ้โห 2,500 มา อยากได้กูร้อยอ่ะ 250มันทำให้เข็มเพิ่มได้ปะ อ๋อสูงสุดเบ็ด500มา เบ็ด5เข้าอย่างดีนี่ครับผมมาดูโอ้โหสภาพ200นะครับผม เพิ่มเรื่อยๆมา แค่นั้นแหละนะครับผมมาดู โอเคนะครับผมเข้าอีก300นะฮะ มาเบ็ด500ยาวๆเลยแล้วกันนะครับผม ไม่เข้าเลยนะฮะคนดู โอเคนะครับผม250อยากได้คูณร้อยอ่ะ ไม่เข้าช่องคูณร้อยว่ะ 1,000คูณ80ก็ได้เยอะนะเบ็ด500อ่ะ สภาพนะครับผมดู โอเคมาอีก500นะครับผมมาดู
สภาพ ตูกินนะฮะ ตูกินนะฮะ
ไม่เข้าอะไรเลยมา600สุดท้ายนะครับผมก็
สภาพ
โอเคละกันนะครับผมสำหรับเกมเจาะลูกโป่งนะครับผมก็ถือว่า เล่นง่ายๆนะครับผมแต่ว่าไม่เข้าเลยนะฮะปาไม่โดนนะฮะไม่แม่นเท่าไหร่นะวันนี้นะครับผมก็เอาเป็นว่าวันนี้รีวิวประมาณนี้ละกันสำหรับเกมนี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกระทืบไลค์ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผมมาดูสวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, bad.